นิตยสารแฟชั่นเดินหน้าต่อยอดความเป็นผู้นำ จัด ELLE Fashion Week 2014
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่งาน ELLE Fashion Week 2014 Autumn Winter at Central World ค่ะ รายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไง มีอะไรน่าสนใจไปดูด้านในกันค่ะ
นิตยสาร ELLE นิตยสารแฟชั่นที่มียอดขายอันดับหนึ่งของเมืองไทย ก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 โดยตลอดทั้งปีนี้มีการจัดแคมเปญมากมาย เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง 2 ทศวรรษแห่งการเป็นผู้นำด้านแฟชั่น ด้วยการร่วมมือกับผู้สนับสนุนหลายราย จัดงาน ELLE Fashion Week 2014 Autumn Winter at Central World แฟชั่นโชว์คุณภาพระดับสากลที่มีคนจับตามองมากที่สุดค่ะ ELLE Fashion Week ถือเป็นอีเวนต์แฟชั่นระดับประเทศที่เปรียบเสมือน signature ของนิตยสาร ELLE ทำให้ในทุกๆปี มีการสร้างสรรค์ความพิเศษแตกต่างกันไป และในปีนี้ยังคงเต็มไปด้วยความคึกคักจากเหล่าดีไซเนอร์ชั้นนำของเมืองไทย และดีไซเนอร์เลือดใหม่ที่ตบเท้ากันเข้ามาร่วมเสนอผลงานกันอย่างคับคั่งค่ะ
อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะค่ะ รายการใน Society นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ วันนี้นะคะ ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ